โอ้โหดับเบิลคิวให้เฮดช็อตโอ้โหดับเบิลคิวดับเบิ้ลคเออาลเป็นไรลูกเอเป็นไรเนี่ยเอ้าโดนซาบผมมโดนสัว์ไปลบัแล้วไปรัเข้าครับผมแล้วโดนสมผมใไม่ได้โอ้เออเอาเาเอเอาเอาเอเอาเอาเอาปเอาไปเอาอเา่อยเครื่องเครื่องเล่นฟเครื่องเล่นฟีไฟของให้แน่วเพราะแบบรกผมมอะ ไม่ไม่านอนเขาหมาก็จากชอบเล่นโทรศัพท์สิ่งนี้มากเขาหมากเล่นไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นเย้เก่สนุกจังเลยจะเล่นตอนว่ายน้ำตอนที่ไฟไหม้โอยเย้อเสนุกจังเลยถึงแล้วจะร้อนไปหน่อยก็ตาม แล้วเข้ามักก็ใช้นอตบุ๊กอันนั้นจนถึงตอนตแล้วไม่มีอะไรสามารถแทนที่โนตบุ๊กอันนั้นได้จนกระทั่งเยส้สนุกจังเลยนี่เอ็งไม่เบื่อบ้างเหรอนอตบุ๊กอันนี้มันก็เก่าแล้วนะไม่มีอะไรแทนโนตบุ๊กนี้ได้ไม่มีวันโอ้ยฟักพ่อดิซื้อคอมมานี่มาเนี่ยเก็บตังค์มาเป็นสิบปีโอ้โหยเอาไปมาสยุกจังเลย สงสัดสยดูเหมือนว่าโน,นบูนี้ไม่จับเป็นแล้วอะอะเขามากแกทางนี้เราจะได้ลงคอแกแกจริงฉัน